สวัสดีค่ะนะ มาพบกับน้องเอ๋เช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปต้นเดือนของเดือนกุมภานะคะ เดือนแห่งความรักนะคะ วันนี้นะคะน้องเอ๋นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ ลูกค้าน้องเอ๋เนาะ น้องเอ๋จะพามาดูนะคะ ตัวนะคะรถนะคะ Ford Ranger นะคะ XL Plus Sport นะคะ ว่าตัวนี้รูปแบบนะคะ ทรงรถนะคะเป็นยังไงเป็นตัวยังไงราคาเท่าไหร่ ตามน้องเอ๋มาชมเลยจ้า นี่ค่ะ รถตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ Ford Ranger นะคะ XL Plus Sport นะคะ ตัวนี้นะคะมาด้วยกระจังหน้านะคะ แบบตาข่ายเนี่ยค่ะนี่นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ มีโลโก้สัญลักษณ์ Ford นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวยกสูงนะคะ ท่านผู้ชม ดูนะคะ ตัวยกสูงนะคะ สังเกตง่าย ๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ 6 สปีดนะคะ ความแรงของเครื่องนะคะ 160 แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะ มาด้วยนะคะล้อแม็กนะคะ แม็กสีดำนะคะ นี่ค่ะ สีดำเงานะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ บันไดข้างนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ดูด้านท้ายกันนะคะ XL Plus Sport ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะ นี่ค่ะสัญลักษณ์คำว่า Ranger นะคะ แล้วก็ โลโก้ Ford นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างด้านบนนะคะ มุมซ้ายมือของเรานะคะ จะเขียนคำว่าสปอร์ตนะคะ ตัวนี้นะคะ มาด้วยไฟด้านท้ายนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ นี่จ้า ตามน้องเอมาเลย ไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ค่ะ ด้านในนะคะนี่นะคะ มาด้วยนะคะ หน้าจอนะคะ ขนาด 7 นิ้วนะคะ ด้านในนะคะ ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะคะ ด้านหลังก็มีขนาดกว้างนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ค่ะ อ๋อ น้องลืมบอกว่าด้านหลังนะคะ มีช่องเสียบนะคะ ชาร์จไฟนะคะ 12 โวลต์เนี่ยค่ะ ด้านท้ายนะคะ นี่ ค่ะ ค่ะ ตรงด้านหน้านะคะ มาดูกันเนาะมีปลั๊กชาร์จไฟนะช่องเสียบ USB นะคะ2ช่องนะคะ มาด้วยลำโพง 6 ตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ ด้านข้างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะตัวนี้นะคะ รถนะคะ Ford Ranger XL Plus Sport ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 689,000 บาทนะคะ ถ้าสนใจนะคะว่าอยากรู้ว่าตัวนี้มีส่วนลดเท่าไหร่นะคะ ของแถมอะไรบ้างนะคะ
Oh, let me
โทรมาสอบถามน้องเอได้ที่เบอร์ 41546 นะคะ เดี๋ยวน้องเอจะให้คำปรึกษานะคะ ตัว XL Plus Sport นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ สีที่น้องเอพาชมจะมีสีขาว จริงๆคันนี้นะคะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีสีขาว สีดำนะคะ สีแดงนะคะ สีบรอนซ์นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักมาหาน้องเอนะคะ แล้วก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ โอเค วันนี้นะคะน้องเอก็ขอตัวนะคะบ๊ายบายบายไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรคอยติดตามชมน้องเอนะคะ สวัสดีค่ะ